เอา
โดนครับผม
เออ อ่าครับโดนแล้วครับนานาโดนแล้วครับ
โอ้ ติดไม้
เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปทำตื่นเดี๋ยว มันเหลี่ยมงัดมันแรงมันงัดมาแรงเลย
งัดแรง
ไปเดี๋ยว เปิดล็อกแล้วครับ ตัวใหญ่นะ เออ นั่นแหละ ไปไปเอานั่นนะ
ครับแม่งเข้าป่าไปเลยครับ
เออดึงไปเอา เปิดล็อกแล้วครับนานาครับ เปิดล็อก
ไม่อยู่ครับโอ้
อยู่ไหม
ไม่อยู่
นะ
โอ้วิ่งเชื้อขนาดนี้
ไอ้เฮียทรงขนาดนี้ไม่อยู่อีกนี่
โอ้ อ๋อแห่โทรศัพท์เปียกอีกครับ โอ้
มันพันยาเด้ อะไรวะทรงนี้ไม่อยู่อีกแหละ
โอ้วิ่งจนขนาด
เออ น้องรีบอัดมาเลยเลยเห็นหยาดในอัดมาเลยก็แทกมาเลย ไม่เป็นไร เฮียกูยังกูใหญ่กว่านี้ <laughs> เสมอเสมอเสมอกัน ไม่ได้ต้องเสมอกัน
ส่งจน
เออใส่มัน ไป มันไปแล้ว เช็ดมันแล้ว ดูนะ เออ ตัวเก่าเอาเอา เอ้ยอะไรวะ เฮ้ยโอ้โห
ปังดูนะครับ
เออ
โอ้โหดูที่บ้าน
เออ รุดเนี่ยโอ้รุดเนี่ยอะไรวะ
ไม่กันนะครับอีกครั้งนี้ครับ
โอ้โหที่ไหน
พร้อมแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งหนึ่งสองสาม
เฮ้ย เอาละเว้ยเอาละเอาละ
อยู่ครับ
โอ้โหเหี้ย
อะไรวะ โอ้กินทำไมทำไมมันระเวงขนาดนี้วะ
กินปุ๊บมันคายเลยเว้ย
เออ เฮ้ยวิ่งไอ้วิ่งขนาดนี้เลยนุ้ย
มันยังโหดหลายตัวอยู่นะ
โอ้ชิมาโน่สายแห้วหรือเปล่าครับตอนนี้ โอ้แม่งนัดมาตั้งแต่นู่นอ่ะแม่ง
เฮีย เฮียมีหลายตัวนี่วะ
อุตส่าห์ให้วิ่งขนาดนั้นจริง
อืม
เรือปัญหาทวน นะเลปัน ของใครของใครของใคร
ของมึง
ปล่อยก่อนของกูหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่ใช่มึงมึงเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยนั่นน่ะเฮียถึงเลย
สัตว์
งงเลยอ่ะ
กูมึงดูเหยื่อกู โอ้ ป๊อกหลายนี่วะเฮ้ยมันไม่หาป๊อกขนาดนั้นนะ นั่นนั่นนั่น
อืม
หา
กลับไม่ดูนาทีครับนาๆครับ มึงจะตีเหี้ยอะไรมึงรักเฉยๆรักป๋ามึงก็พอแรงแล้ว ไม่ตีไหลโอ้ เหี้ยกูเห็นแก่ตัว ดักก็รู้อยู่ดักนั่นน่ะดักมันต้องไปนั่นดอกไล่ดอก อย่ามันติ้มก็ติดเองนั่นแหละ ยี่ต้องให้ป๋าตื่น มันระแวงแล้วเดี๋ยวนี้ กลับมาค่อยมาซ้ำเนี่ยโดนนี่แหละเนี่ย ไปเป็นเหงือก กองเนี่ย ระแวงแล้ว
โอ้เป็นแรงมัน
ครับอย่างน้อยก็มีช็อตกัดครับช็อตกัด โดดแล้วครับโดดแล้วครับนะ โดนแล้วครับนะโดนแล้วเด่น โดนแล้วโดนแล้ว เออ โดนแล้วครับมานะเต็มเต็ม นะครับ เหยื่อแอร์ เด็กตกปลาครับเด็กตกปลาแอร์ไลน์นะครับ นะครับเด็กตกปลาแอร์ไลน์นะครับโดนจนได้นะครับ อืม ครับ สุดยอดนะครับ